แล้วที่มันจะได้โครง
ทำอะไร
แล้วมาดู โอ้ใกล้ๆเอง บ้านอยู่ไหน โอ้ยาริงอยู่ตำบลอะไรอ่ะ เคยไปไหม ไปตรงไหนอ่ะ ไปที่ฟาร์มตัวอย่างไปทำอะไรที่ฟาร์ม
ด้านบนเขาเรียกว่าเป็น แล้วก็ด้านล่างเขาเรียกว่าเป็นนะ ตัวเล็กๆเขาเรียกว่าเป็น มินนะ ถ้าเราสังเกตแล้ว
ทำงาน พอเป่าจนเย็นมันจะทำเอง แต่การ แล้วเวลาเราลืมให้เราลืมปิด
หลายอย่าง
ถ้าเราลืมปิด มันจะทำงานเอง มันทำงานก็คือมันเป่าปุ๊บ พอเป่าเสร็จเครื่องเย็นปุ๊บพัดลมก็อยู่ตรงเนี้ยเท่าไหร่กี่องศาพัดลมมันจะเริ่มทำงานมันจะเป่าเองเลย
ก็ขอบมันจะเวียนขอบคือลูกแป้งมันจะไม่ได้ปลูก
ลองเช็คก่อนไหม
มีเวียนขอบ
รสชาติเป็นไงบ้าง
ไม่มีผักตลอด
แล้วใครปลูก ของคนไทยปลูกเอง
จำเนี่ย มันไม่ได้ขาย20 บาท10 บาทมันจะเป็นกิโลละ90ถ้าบิ๊กซีเนี่ยผักกิโลละ200เนี่ย
โครงสร้าง แล้วก็มาทำในเรื่องสวนผักมาให้เด็กอะไรต่าง
ใช่ใช่ครับ ก็เด็กมันได้ฝึกสมาธิหยอดเมล็ดผักอะไรให้ของคนไข้กลับไปแต่ว่าเราต้องดูคนไข้ก่อน
แล้ว
ต้องถ่ายภาพรวม ภาพทุกท่าน
นะ ตัวกระท่อมเองเนี่ยมันมีความเข้าใจที่สับสนบางอย่างอยู่เนาะ คำถามก็คือว่าเอ๊ะมันเป็นยาได้จริงไหมถามว่าจริงๆมันก็เคยมีตำรับยาไทยเนาะที่ใช้กระท่อมมาเป็นตัวช่วยในการลดอาการบางอย่างเช่นปวดท้องอะไรต่างๆแต่เพียงแต่ว่าขนาดปริมาณของมันเนี่ยใช้แค่นิดเดียวไม่เยอะหลักเป็นใบ แต่วัยรุ่นที่มาเสพตอนนี้ต้องไปถามดูชุดเล็กที่30นะชุดใหญ่50บางตอนนี้ผมเจอมากสุดในต้มครึ่งกิโลเยอะมากเยอะมาก แล้วก็มันเป็นการดึงตัวสารสกัดเข้มข้นจนเกินไป ซึ่งก็จะมีผลให้เกิดการมึนเมาที่เขาชอบเรียกว่ายันนะ เมื่อก่อนก็เรารู้ว่าถ้ากินน้อยไม่ค่อยเป็นไร กินเยอะเนี่ยมันเมา มันเปลมันยันได้ อีกอันนึงที่มีปัญหาคือจิตเวช ซึ่งจิตเวชเนี่ยเมื่อก่อนเราเข้าใจกระท่อมไม่น่าจะเกิด แต่ข้อมูลจริงๆประมาณ 3% ถึง 5% ในไทยที่ศูนย์พิษรามาเก็บไปก็ประมาณ 8% มีอาการทางจิตได้นะ ซึ่งเราก็เลยว่าเอ๊ะ ตอนที่กินเยอะเกินไปก็เริ่มมีปัญหา ตอนนี้ที่เริ่มเจออันนึงคือปัญหาเรื่องไต จะเจอว่าในผู้ป่วยวัยรุ่นบางรายมาด้วยไตวายฉับพลัน ด้วยการที่กินกระท่อมเยอะเกินไป ตอนนี้ก็เริ่มเป็นปัญหาว่าจริงๆ ถ้าเรารู้ว่าเอ๊ะปริมาณจริงมันเยอะเกินกว่าที่ควรจะกินเนี่ยมันไม่ใช่ยาแน่นอน มันคือการเสพติดนะ คำถามว่าแล้วเราจะทำไงต้องไปศึกษาหลายๆอย่างกระท่อมนี่การศึกษายังมีข้อจำกัดอยู่บางอย่าง การจะทำยาเนี่ยควรจะสกัดให้มันเป็นเรื่องของมาตรฐานในการผลิตมากกว่า แล้วก็มีงานวิจัยที่มันชัดเจนว่าปริมาณเท่านี้ช่วยอะไร แต่ตอนนี้เราใช้ในปริมาณที่มันสูงเกินไป แล้วก็ผลลัพธ์เกิดขึ้นก็เป็นการเสพติด เล่นสูงมากเนี่ยออกฤทธิ์คล้ายๆกับเฮโรอีนเลยด้วยซ้ำ ปริมาณที่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการถอนพิษต่างๆค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร